นี้นะคะผู้ตรวจการแผ่นดินค่ะตรวจเยี่ยมโครงการปรับปรุงเขื่อนลำพะเพลิงที่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาหลังจากได้รับการจัดสรรงบประมาณในการแก้ปัญหาทั้งภัยแล้งแล้วก็น้ำท่วมค่ะโดยนายศรีราชาเจริญพานิชผู้ตรวจการแผ่นดินพร้อมคณะได้เดินทางตรวจโครงการปรับปรุงทางน้ำล้นหรือว่าสปิลเวย์แล้วก็ปรับปรุงเสริมความมั่นคงของเขื่อนลำพระเพลิงหลังจากเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมารัฐบาลได้อนุมัติงบประมาณจำนวน 75 ล้านบาทให้ดำเนินการปรับปรุงทางน้ำล้นให้เพิ่มสูงขึ้นกว่าเดิมอีก 4 เมตรจากงบประมาณการปรับปรุงเขื่อนทั้งหมดกว่า 480 ล้านบาทที่ยังรอการอนุมัติจากรัฐบาลโดยการดำเนินการปรับปรุงทางน้ำล้นจะเริ่มดำเนินการในเดือนพฤศจิกายนนี้กำหนดแล้วเสร็จในเดือนกรกฎาคม 2558 ซึ่งหากมีการก่อสร้างปรับปรุงเพิ่มความสูงของทางน้ำล้นอีก 4 เมตรและปรับปรุงเสริมความมั่นคงของตัวเขื่อนลำพะเพลิงแล้วเสร็จจะทำให้เขื่อนสามารถกักเก็บน้ำได้เพิ่มขึ้นอีก 50 ล้านลูกบาศก์เมตรจากเดิม 110 ล้านลูกบาศก์เมตรเป็น 160 ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งจะช่วยให้มีน้ำใช้ในพื้นที่การเกษตรเพิ่มขึ้นอีก 15,000 ไร่จากเดิมที่เขื่อนใช้น้ำสำหรับพื้นที่การเกษตร 45,000 ไร่เป็นการแก้ปัญหาภัยแล้งรวมทั้งแก้ปัญหาน้ำท่วมบริเวณพื้นที่ท้ายเขื่อนในช่วงฤดูฝนในอนาคตค่ะ พักสักครู่ค่ะและเดี๋ยวกลับมาปิดท้ายรายการด้วยกันนะคะ